ดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เพื่อนพิมพ์มาทำอาหารเช้าแบบง่ายๆ สไตล์เพื่อนพิมพ์นะคะ มีข้าวเหนียวนะ ข้าวเหนียวที่เรานึ่งเอง แล้วก็ <coughs> เรามาตีเข้ากับไข่นะคะ ข้าวเหนียวตัวนี้ก็เปรียบเสมือนเราไว้แทนแป้งอะไรพวกนี้ได้นะคะ ข้าวเหนียวจะนิ่มๆหน่อยนะ เพื่อนๆก็จะลองเอามาตีกับไข่ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนะคะ แค่นั้นเองค่ะเพื่อนๆ ก็เหมือนกับที่เขาทำ เอ่อ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวอะไรนะ เอามาปิ้งอะ ที่เขาเอามาปิ้งนะ เสียบไม้แล้วปิ้งๆอะค่ะเพื่อนๆ แต่อันนี้เพื่อนพิมพ์ใช้อบกับกระทะนะจ๊ะ อ่า เนื่องจากว่าเราจับโทรศัพท์มือหนึ่งนะ ก็เลย ก็เลยใช้ตะหลิวไม่ได้ เดี๋ยวเพื่อนๆ เพื่อนพิมพ์จะทำลักษณะนี้เอาง่ายๆนะ จะได้หรือเปล่า นี่น่าทานไหม นี่กลับด้านได้แล้ว ได้แล้ว <laughs> ทำแบบง่ายๆ แต่เดี๋ยวพออีกด้านหนึ่งเขา เขา <coughs> เริ่มได้ที่นะคะเพื่อนๆ เราก็ไม่ต้องกลับอีกแล้ว นี่สีสันโอเคแล้วเนาะ พอดี ก็โรยด้วย งาค่ะ งาดำเข้าไปเนาะ อาหารเช้าของเรา เดี๋ยวจะทานกับกาแฟดำนะ แค่นี้เอง <coughs> หอมหอม อ่า จะเป็นงาขาวหรือจะเป็นอะไรก็ได้นะคะ ที่เพื่อนๆชอบอะค่ะ ตอนนี้เราก็มีอาหารทานแล้ว ใช้ไข่แค่หนึ่งใบนะคะเพื่อนๆ <coughs> โอ้ sorry ไข่ใบเดียว เหมือนข้าวอะไรนะ เขาเรียกข้าวอะไรนะเพื่อนๆ ข้าวจี่ ข้าวจี่ที่ชุบไข่นะคะ แต่อันนี้ใช้อบ อ่า โอเค แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขออนุญาตไปทานกาแฟกับข้าวจี่กระทะก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆ พบกันคลิปต่อไปนะจ๊ะ บ๊ายบาย